สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับฝึกซ้อมนะครับของทีม SP Junior นะครับ ฟุตบอลเด็กบึงโขงหลงนะครับนะ บรรยากาศนะครับในการฝึกซ้อมก็นะครับ เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับของเด็กๆนะครับ ใช้เวลาว่างนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับนะ เน้นฝึกฟุตบอลนะครับขั้นพื้นฐานนะครับ เลี้ยงนะครับส่งมงยิงนะครับเลี้ยงส่งมงยิงนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับก็นะครับยามเย็นๆนะครับแดดร่มนะครับ นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมพวกเราด้วยนะครับนะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะไปสอบถามเด็กๆนะครับว่านะครับมาฝึกแต่ละวันนะครับ นะเป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่าปังปอน
สนุกครับ
นะครับ บรรยากาศอาเธอร์เป็นไงบ้างแต่ละวันสนุกไหม มาวิน สนุกหรือเปล่า
สนุกครับ
สกายล่ะ
สนุกครับ
ฟุตซอล
ดีมากครับ สนุกครับ
อ้าว เดี๋ยวเรามาถามรุ่นจิ๋วกันบ้างนะครับ
สองเหรอครับ
มาโปรด วันนี้มาฝึกซ้อมวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
เมื่อไหร่จะ
สนุกไหม
ครับ
ฮะ
สนุกแลกด้วยความเหนื่อย
สนุกด้วยความเหนื่อยนะครับอย่างน้อยๆก็อะไรครับห่างจากโทรศัพท์กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงไหม
พี่อาทิ
นะครับบรรยากาศนะครับ นะ
โอเคเดี๋ยวให้
เป็นไงบ้างพี่สกาย พี่เพทูเป็นไงบ้างพี่ไอโฟน พี่นินจา
สนุกครับ
เป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่า
สนุกครับ
โอเคครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับ